ท่ามกลางแสงสีทองอารามของกรุงเทพมหานคร ณ มุมหนึ่งของถนนที่พลุกพล่าน ชีวิตอันแสนขัดสนของชายชรานามว่า ชานรงค์ กำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ ชานรงค์ ชายชราผู้มีชีวิตอยู่ด้วยการขอทาน ร่างกายผอมบาง ผิวกร้านแดด เสื้อผ้าเก่าขาด มักจะนั่งหลับนอนอยู่หน้าคฤหาสน์หลังงามของ วิชัย นักธุรกิจผู้มั่งคั่ง คฤหาสน์หลังใหญ่โต ประตูรั้วสีทองอาราม สวนสวยตกแต่งอย่างประณีต บ่งบอกถึงฐานะอันหรูหรา ภายในรั้วนั้น มาลี ภรรยาของวิชัย หญิงวัยกลางคนที่หลงใหลในความงาม มักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับราคาแพง กำลังจับจ้องมอง ชานรงค์ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจ ดูตาแก่นั่นสิ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนจรจัดอย่างแก รีบไสหัวไปให้พ้น อย่าทำให้แถวนี้สกปรก เสียงของมาลี ดังขึ้น บางครั้ง เส้นแบ่งระหว่างความหรูหรา และความยากไร้ก็เป็นเพียงกำแพงบางๆ และเบื้องหลังกำแพงนั้น ใช่ว่าทุกสิ่งจะส่องประกายงดงามเหมือนรูปลักษณ์ภายนอก ชายชราขอทานที่อาศัยนอนหน้าประตูคฤหาสน์อันโออาจู่ๆก็กลายเป็นจุดสนใจของคำกล่าวหาอันขมขื่น แต่ไม่มีใครคาดคิด คนที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหามนั้นกลับทำให้ทั้งครอบครัวผู้ทรงอิทธิพลต้องคุกเข่าก้มศีรษะ เช้าวันนั้น คฤหาสน์ของวิชัย นักธุรกิจผู้มั่งคั่ง ส่องประกายภายใต้แสงแดด ประตูเหล็กสีดำมันวาวสะท้อนแสงอาทิตย์ รั้วสูงตระหง่านราวกับแบ่งแยกโลกแห่งความร่ำรวยและความยากจน ด้านนอกรั้ว ชานรงค์ ชายชราผอมแห้ง นั่งพิงหลังด้วยท่าทางเหนื่อยล้า ถุงผ้าย่ามเก่าๆวางอยู่บนมือ ราวกับบรรจุทรัพย์สมบัติอันน้อยนิดของชีวิตอันแสนรันทด ประตูรั้วเปิดออก น้อย สาวใช้ เดินออกมาด้วยแววตาขุ่นเคือง ทันทีที่เห็น ชานรงค์ เธอก็ส่งเสียงดัง ตานี่ มานั่งทำอะไรตรงนี้ ไปให้พ้น อย่าให้ฉันต้องเรียกยาม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่อง อย่าลืมกดปุ่ม ชอบ และติดตาม ช่องของเรา เพื่อรับชมเรื่องราวที่มีความหมายและเปี่ยมด้วยมนุษยธรรมเช่นนี้ ชานรงค์ ก้มหน้าลงอย่างเงียบๆ ไม่ตอบโต้คำขับไล่ มือที่ผอมแห้งกำถุงผ้าย่ามแน่น ราวกับปฏิกิริยาปกป้องสมบัติอันน้อยนิดของตน เสียงของ น้อย ยังคงดังอย่างเกรี้ยวกราด ไม่ลังเลที่จะตำหนิ ดูสภาพแกสิ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนจรจัดอย่างแก รีบไสหัวไปให้พ้น อย่าทำให้แถวนี้สกปรก ชานรงค์ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่พร่ามัวผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน ไร้ซึ่งการต่อต้าน เสียงของเขาเอ่ยแผ่วเบา แทบจะถูกกลืนหายไปกับเสียงผู้คน ฉันขออาศัยนอนสักคืน ฝนตกหนัก ฉันหาที่อื่นไม่ได้ แต่คำอธิบายนั้นไม่ได้ทำให้ความรังเกียจลดลง น้อย มองเขาด้วยสายตาเย็นชา ราวกับว่าเขาไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ ประตูคฤหาสน์ไม่เพียงแบ่งแยกความร่ำรวยและความยากจน แต่ยังดูเหมือนจะตัดขาดความเห็นอกเห็นใจระหว่างมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ระหว่างนั้น มาลี ภรรยาของวิชัย เดินออกมาจากคฤหาสน์ชุดราคาแพงส่องประกายภายใต้แสงแดด รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นอย่างเย็นชา เฉกเช่นเดียวกับน้ำเสียงของเธอ เสียงอะไรดังเอะอะอ้อ ขอทานคนหนึ่งนี่เอง น้อย เรียกยามมา คนพวกนี้ไม่ควรมายืนอยู่หน้าบ้านฉัน ชานรงค์ไม่พูดอะไรอีก ไหล่ของเขาสั่นเล็กน้อยในสายลมยามเช้า ลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เขาก้าวเดินอย่างเงียบงัน แต่ละก้าวราวกับจมดิ่งลงสู่ความเงียบงันอันเย็นชาเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่วสวน มาลี ภรรยาของวิชัย เดินออกมาจากประตูหลักขององค์คฤหาสน์ดวงตาของเธอคมกริบ กวาดมองฉากหน้าประตูด้วยสีหน้าไม่ปิดบังความรำคาญ เรื่องอะไรกัน เสียงดังเอะอะไปหมด น้อย ทำไมถึงปล่อยให้คนแบบนี้มาอยู่ที่นี่ เสียงของเธอเฉียบขาด แฝงไปด้วยความรังเกียจอย่างชัดเจน น้อย ก้มหัว อธิบาย ขัด คุณผู้หญิง เขามานอนอยู่หน้าบ้านเราทั้งคืน ดิฉันกำลังบอกให้เขาไปเดี๋ยวนี้ค่ะ มาลี ขอมวดคิ้ว ออกคำสั่ง เรียกยามมา คนพวกนี้มาโผล่ที่นี่ แล้วคนอื่นจะคิดยังไงกับครอบครัวเรา ชานรงค์ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ แววตาเศร้าสร้อยแต่ไม่เครียดแค้น ไม่เอ่ยคำใด เขาค่อยๆก้มหัว แล้วก้าวเดิน ร่างเล็กๆกลืนหายไปกับถนนอันเงียบเหงาภายในคฤหาสน์ แสงไฟจากโคมระย้าคริสตัลสะท้อน เพิ่มความหรูหราให้กับพื้นที่ มาลี เพิ่งเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น มือจัดปกเสื้อ ดวงตากวาดมองโต๊ะเครื่องแป้งที่เธอมักวางเครื่องประดับล้ำค่า แต่ในทันใดนั้น สายตาของเธอก็หยุดชะงักกล่องใส่สร้อยข้อมือหยกวางอยู่ ฝาเปิด และว่างเปล่า มาลีรีบเดินไป ค้นทุกซอกทุกมุม แต่ไม่ว่าจะพยายามหาอย่างไร สร้อยข้อมือก็ไม่ปรากฏ ความคิดมากมายผุดขึ้นในหัว ไม่กี่วินาทีต่อมา เธอขบกรามแน่น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธะต้องเป็นมันแน่ๆ ไอ้ขอทานแก่เมื่อกี้ มาลี รีบโทรหา วิชัย เล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงตึงเครียด ที่ต้องรีบกลับมา สร้อยข้อมือหยกของฉันหายไป ต้องเป็นฝีมือของไอ้แก่ที่ยืนอยู่หน้าประตู ฉันบอกแล้ว คนพวกนั้นไว้ใจไม่ได้ มาลี สั่งให้ น้อย แจ้งความ ยืนยันหนักแน่นว่า ชานรงค์คือคนร้ายท่ามกลางถนนที่พลุกพล่าน ชานรงค์ยืนนิ่งอยู่ที่มุมหนึ่งของสี่แยก มือของเขาสั่นเทา ยื่นขันใบเก่า หวังจะได้รับความเมตตาจากผู้คนที่ผ่านไปมา ท้องของเขาร้อง ตั้งแต่เมื่อวันเขามีเพียงขนมปังแห้งๆสองสามชิ้น คนขายขนมปังใกล้ๆมองเขา เห็นใจ แล้วยื่นขนมปังให้เขาพร้อมคำแนะนำเบาๆ ตา เอานี่ไปกินรองท้องก่อน ที่นี่ขอทานยากหน่อยนะ ชานรงค์พยักหน้าขอบคุณ แต่ก่อนที่จะได้หยิบขนมปังขึ้นมากิน รถตำรวจก็เลี้ยววอเข้ามาจอดข้างทาง ตำรวจสองนายเดินลงมา ตรงมายังเขา ถามสั้นๆ เมื่อเช้าคุณอยู่หน้าคฤหาสน์ของคุณวิชัย ใช่ไหม นายหนึ่งเอ่ย น้ำเสียงเฉียบขาดชานรงค์เงยหน้าขึ้นแววตายังคงสงบนิ่งใช่ฉันนอนอยู่หน้าบ้านหลังนั้นเมื่อคืนแต่เช้าตรู่ฉันก็ไปแล้วนายตำรวจจสบตากับเพื่อนร่วมงานแล้วพูดต่อคุณถูกสงสัยว่าขโมยสร้อยข้อมือฮยอกอมันหายไปหลังจากที่คุณจากไป เราต้องเชิญคุณไปสอบปากคำผู้คนรอบข้างเริ่มให้ความสนใจเสียงซุบซิบลอยมาขอทานไปอยู่หน้าคฤหาสน์ใหญ่โตแบบนั้น ต้องขโมยแน่ๆชายคนหนึ่งในชุดเสื้อเชิ้ตพูดยิ้มเยาะผมไม่ได้เอาอะไรไปชานรงค์กล่าวน้ำเสียงสงบแต่สั่นเครือถ้าพวกคุณอยากจะค้นผมไม่มีอะไรต้องปิดบังทันทีที่เขาพูดจบมาลีก็เดินมาพร้อมกับเพื่อนบ้านสองสามคนเธอชี้ตรงไปที่ชานรงค์ตะโกนเสียงดังก็ตานี่ไงฉันยังต้องสงสัยอะไรอีกดูสารรูปแล้วใครๆก็รู้ว่าอยู่ได้ด้วยการขโมยของคนอื่นเสียงซุบซิบดังขึ้น ชานรงค์ยังคงยืนนิ่งสองมือวางบนถุงผ้าย่ามแววตาไม่หวั่นไหวต่อคำกล่าวหาต่อหน้าสายตาที่จับจ้อง นายตำรวจนายหนึ่งเอ่ยคุณตาให้เราตรวจค้นในถุงย่ามนี่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ชานรงค์พยักหน้าช้าๆมือสั่นเทาเปิดถุงผ้าย่ามเก่าๆในถุงมีเพียงของใช้เรียบง่ายเสื้อผ้าเก่าๆที่ประชุนหลายแห่งหนังสือเล่มเล็กๆที่ขอบขาดและกระป๋องเปล่า แววตาของผู้คนดูเหมือนจะอ่อนลงเล็กน้อยแต่นายตำรวจยังคงค้นอย่างระมัดระวังทันใดนั้นวัตถุแวววาวก็โผล่ออกมาจากช่องกระเป๋าด้านใน ทั้งนายตำรวจและชานรงค์ต่างตกตะลึงสร้อยข้อมือหยกอันงดงามเปล่งประกายภายใต้แสงแดดนอนนิ่งอยู่ในถุงย่ามนี่ไงมาลีแทบจะกรีดร้องพุ่งเข้าไปชี้ที่สร้อยข้อมือฉันบอกแล้วต้องเป็นมัน ยังจะปฏิเสธอะไรอีกบรรยากาศแตกตื่นเสียงซุบซิบลอยไปทั่วคำกล่าวหาถาโถมใส่ชานรงค์ ราวกับสายฝนมันก็จะซ่อนแต่หนีไม่รอดหรอกชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆพูดชานรงค์เจ้าองค์มองสร้อยข้อมือดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงไม่ไม่ใช่ของผมเสียงของเขาขาดห้วงสั่นเครือแต่คำปฏิเสธของเขาดูเหมือนจะไม่มีใครอยากฟัง นายตำรวจพูดอย่างเย็นชาคุณต้องไปกับเราที่คฤหาสน์เพื่อสอบสวนมาลียืดตัวสีหน้าเต็มไปด้วยชัยชนะคนอย่างตาถึงตอนนี้ยังจะปฏิเสธอีกเหรอเดี๋ยวกลับไปที่คฤหาสน์ตาจะต้องชดใช้ชานรงค์ไม่ขัดขืนเพียงก้มหน้าสองมือกำถุงย่ามแน่นราวกับต้องการยึดเหนี่ยวศักดิ์ศรีอันน้อยนิดท่ามกลางสายตาดูแคลนร่างของเขาเดินตามตำรวจไปอย่างเงียบงัน ถูกรายล้อมด้วยเสียงเยาะเย้ยและความสงสัยของผู้คนในห้องรับแขกของคฤหาสน์ชานรงค์ถูกนำตัวมาอยู่ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของมาลีวิชัยและเพื่อนบ้านที่อยากรู้อยากเห็นสองสามคนสร้อยข้อมือหยกวางอยู่บนโต๊ะเปล่งประกายราวกับหลักฐานที่ชัดเจนมาลียืนกอดอกน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเสียดสีตายังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม สร้อยข้อมืออยู่ในถุงย่ามของตาฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าตาจะหน้าด้านขนาดนี้ได้ยังไงชานรงค์ก้มหน้าไหล่สั่นเทาแต่เขายังคงพยายามรักษาน้ำเสียงให้สงบผมไม่ได้เอาสร้อยข้อมือไปผมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอย่าแก้ตัวอีกเลยมาลีทุบโต๊ะเสียงดังตาไม่รู้หรือว่ากำลังเล่นบทคนบริสุทธิ์จนก็จนไปแต่อย่าลดตัวลงไปขโมยของสิ วิชัยนั่งอยู่บนโซฟาเหม่อมองดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดเจนแล้วคุณตา เราไม่อยากจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าคุณยอมรับและคืนสร้อยข้อมือเราจะขอให้ตำรวจผ่อนปรนให้เพื่อนบ้านรอบๆเริ่มซุบซิบผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นก็เขาโดนจับได้คาหนังคาเขาแล้วไม่ใช่เหรอยอมรับเถอะจะยื้อไปทำไมอีกบรรยากาศยิ่งตึงเครียดนายตำรวจพยักหน้าให้ชานรงค์ ราวกับรอคำสารภาพชานรงค์เงยหน้าขึ้น ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตาแต่น้ำเสียงยังคงแน่วแน่ผมไม่ได้ขโมยถ้าผมเป็นขโมยทำไมผมต้องเก็บสร้อยข้อมือไว้ในถุงย่ามของตัวเองด้วยห้องทั้งห้องเงียบลงคำพูดของเขาดูเหมือนจะสะกิดใจแต่มาลียังคงไม่ยอมตาคิดว่าพูดแค่นี้ก็พอแล้วหรือมีหน้าไปขโมยแล้วยังจะแก้ตัวอีกฉันเชื่ออะไรไม่ได้เลยจริงๆชานรงค์ถอนหายใจไหลยิ่งหนักอึ้งเขารู้ว่าตอนนี้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ไม่มีใครฟังบรรยากาศในคฤหาสน์ตึงเครียดราวกับสายพิณที่ขึงตึงทักษิณนายตำรวจที่เงียบสังเกตการตั้งแต่ต้นจู่ๆก็ลุกขึ้นยืนเขามองไปรอบๆห้อง ดวงตาคมกริบกวาดมองไปที่ทุกคนเราต้องตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดจะกล่าวหาใครเพียงแค่หลักฐานชิ้นเดียวไม่ได้ วิชัยแม้ว่าในตอนแรกจะเห็นด้วยกับมาลีแต่ตอนนี้กลับระมัดระวังมากขึ้นแล้วพวกคุณต้องการให้เราทำอะไรนายตำรวจพยักหน้า เราจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ด้านนอกเด็กชายขายลอตเตอรี่ชื่ออานันต์ยืนลังเลมองเข้าไปเห็นสถานการณ์ตึงเครียดเด็กน้อยก้าวเข้าไป น้ำเสียงตะกุกตะกัก ผมผมเห็นอะไรแปลกๆเมื่อเช้านี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่อานันต์มาลีมองเขาด้วยความสงสัยเด็กน้อยเธอเห็นอะไรแปลกๆเหรออานันต์กลืนน้ำลายมือเล็กกำลอตเตอรี่แน่นผมเห็นคุณคนใช้เธอยืนอยู่ใกล้ๆคุณตาตอนเช้าเธอก้มลงเก็บอะไรบางอย่างแล้วก็กลับเข้าบ้านผมไม่แน่ใจแต่เหมือนเธอทำอะไรบางอย่างตกใส่ตรงที่คุณตานอน น้อยที่ยืนอยู่มุมห้องหน้าซีดเผือดเด็กนี่พูดเหลวไหลฉันแค่เก็บขยะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นายตำรวจหันไปหาน้อยแววตาขึงขัง เราจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อยืนยันคำให้การนี้น้อยรีบถอยหลังหนึ่งก้าวน้ำเสียงติดอ่างฉันฉันไม่ได้ทำอะไรฉันแค่เก็บขยะจริงๆแต่ฉันไม่ได้ทำอย่างที่เด็กนี่พูดบรรยากาศในห้องยิ่งตึงเครียด อานันต์ก้มหน้าพูดเสียงเบาผมแค่เล่าสิ่งที่ผมเห็นส่วนจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้นายตำรวจลดเสียงลงปลอบโยนหนูช่วยได้มากถ้าคำพูดของหนูเป็นความจริงทุกอย่างจะกระจ่างงอในไม่ช้านายตำรวจขอให้วิชัยเปิดระบบกล้องวงจรปิดของคฤหาสน์หน้าจอขนาดใหญ่ในห้องรับแขกแสดงภาพที่บันทึกไว้จากเช้าวันนั้นทุกคนตั้งใจดูไม่มีใครพูดอะไร ภาพบริเวณประตูคฤหาสน์ปรากฏชัด ชานรงค์ปรากฏในภาพ ท่าทางเหนื่อยล้า นั่งพิงรั้วตลอดทั้งคืน ทันใดนั้น น้อย ก็เดินออกมาจากประตู ถือถุงขยะ ภาพที่เธอก้มลงใกล้กับที่ ชานรงค์นั่งอยู่ ทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ เดี๋ยวก่อน หยุดตรงนั้น นายตำรวจพูด วิชัย กดหยุดวิดีโอชั่วคราว ภาพของ น้อย กำลังถือบางสิ่งไว้ในมืออย่างชัดเจน กล่องเล็กๆแวววาว เหมือนกับกล่องใส่สร้อยข้อมือหยก น้อย รีบพูดขึ้น น้ำเสียงตะกุกตะกัก นั่นมัน ฉัน ฉันแค่บังเอิญเก็บได้ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ กล้องเล่นต่อ ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องเงียบงัน น้อย ก้มลงใกล้กับถุงย่ามของ ชานรงค์ เพียงไม่กี่วินาที เธอก็รีบเดินเข้าบ้าน ทิ้ง ชานรงค์ ให้นั่งนิ่ง โดยไม่รู้อะไรเลย มาลี ปิดบังความตกใจไว้ไม่มิด น้อย เธอจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง น้อย ก้มหน้า พูดไม่ออก นายตำรวจมองเธอ น้ำเสียงเคร่งขรึม นี่เป็นหลักฐานชัดเจน เธอจงใจซ่อนสร้อยข้อมือไว้ในถุงย่ามของงอคุณตา ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันแค่คิดว่า น้อย อ้ำอึ้ง แต่หาคำแก้ตัวที่สมเหตุสมผลไม่ได้บรรยากาศหนักอึ้ง ชานรงค์ยืนนิ่ง ดวงตาเศร้าสร้อยมองไปที่ น้อย เขาไม่พูดอะไร แต่แววตาของเขาดูเหมือนจะถามว่า ทำไมคุณถึงเลือกผมเป็นแพะรับบาป บรรยากาศในห้องอึดอัด ทุกสายตาจับจ้องไปที่ น้อย ผู้ที่ยืนตัวสั่นอยู่หน้าจอกล้องวงจรปิด ใบหน้าของเธอซีดเผือด สองมือประสานกัน ราวกับพยายามหาคำอธิบายนายตำรวจมองเธอ น้ำเสียงเฉียบขาด เราต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผล คุณวางสร้อยข้อมือลงในถุงย่ามของคุณตา ใช่ไหม น้อย พยายามรักษาท่าทีสงบ แต่ไม่สามารถปิดบังน้ำเสียงสั่นเครือได้ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ แค่ ฉันเห็นเขานั่งอยู่หน้าบ้าน ดูสกปรกมาก ฉันคิดว่าถ้าเขาถูกไล่ไป มันจะดีกว่า แล้วคุณก็เลยซ่อนสร้อยข้อมือไว้ในถุงย่ามของเขาเพื่อใส่ร้ายเขาเหรอ นายตำรวจขัดจังหวะ น้ำเสียงรุนแรงขึ้น น้อย ก้มหน้า ไม่สามารถโต้แย้งได้อีก ฉันแค่อยากจะปกป้องชื่อเสียงของครอบครัว คนอย่างเขา สมควรถูกสงสัย แต่ฉันไม่ได้คิดว่าเรื่องราวมันจะไปไกลขนาดนี้ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน มาลี มอง น้อย ด้วยแววตาที่ผสมปนเปไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง เธอกล้าดียังไงถึงทำแบบนี้ เธอกล้าดียังไงถึงทำร้ายคนบริสุทธิ์ เพื่อปกป้องชื่อเสียงของเรา เธอไม่เพียงแต่ทำให้เราอับอาย แต่เธอยังทำร้ายคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ชานรงค์ยังคงยืนเงียบ แววตาเศร้าสร้อย แต่ไม่มีความเครียดแค้น ผมไม่โทษใคร เขาพูดเบาๆ ผมแค่หวังว่า จากนี้ไป ทุกคนจะมองคนอย่างผมด้วยความเมตตา แทนที่จะเป็นความสงสัย คำพูดของเขาทำให้ห้องทั้งห้องยิ่งหนักอึ้ง วิชัย นั่งเหม่อ แล้วลุกขึ้นยืน มองไปที่ น้อย ผมไม่อาจทนต่อการกระทำนี้ได้ คุณเตรียมเก็บข้าวของและออกไปจากที่นี่น้อยก้มหน้าไม่กล้าตอบแต่เมื่อหันไปหาชานรงค์เธอพูดเสียงแผ่วเบาฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆชานรงค์ไม่ตอบเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วก้าวถอยหลังสองสามก้าวราวกับต้องการยุติเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้หลังจากทุกอย่างเริ่มคลี่คลายชานรงค์มองไปรอบๆห้องโถงอันกว้างใหญ่แววตาของเขาแฝงไปด้วยความเศร้าและความหลัง เขาถอนหายใจยาวน้ำเสียงสงบนิ่งดังขึ้นผมไม่ใช่แค่ตาขอทานแก่ๆคนหนึ่งคำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึงวิชัยมองชานรงค์สับสนเล็กน้อยคุณต้องการจะพูดอะไรชานรงค์มองตรงไปที่วิชัยผมเคยเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของคุณเมื่อก่อนครอบครัวผมกับครอบครัวคุณสนิทกันมากแต่หลังจากเกิดเหตุครอบครัวผมก็สูญเสียทุกอย่าง ผมเคยช่วยเหลือพ่อของคุณตอนที่เขาลำบากแต่คงเป็นเพราะเวลามันผ่านมานานทุกคนคงลืมผมไปแล้วบรรยากาศในห้องเงียบลงวิชัยประหลาดใจคุณพูดว่าอะไรนะพ่อผมเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณชานรงค์พยักหน้าน้ำเสียงของเขาเศร้าสร้อยแต่ไม่มีความตำหนิตอนนั้นตอนที่บริษัทของครอบครัวคุณกำลังจะล้มละลายครอบครัวผมเองที่ค้ำประกันให้พ่อของคุณกู้เงินเพื่อฟื้นฟูกิจการ แต่ไม่นานหลังจากนั้นครอบครัวผมก็ประสบเคราะห์กรรมสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดต้องขายบ้านพ่อของคุณเคยสัญญาว่าจะช่วยเหลือแต่ท่านก็เสียชีวิตไปเสียก่อนมาลียืนนิ่งพูดไม่ออกน้อยก้มหน้าแววตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดวิชัยพยายามนึกความทรงจำค่อยๆผุดขึ้นผมผมจำได้แล้วพ่อผมเคยพูดถึงเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าชานรงค์ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นคุณชานรงค์เพียงยิ้มแววตาเหมือนปลดปล่อยความเศร้าที่ติดค้างผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทวงคืนอะไรผมแค่บังเอิญผ่านมาและหยุดพักหน้าประตูบ้านคุณใครจะคิดว่าเรื่องราวมันจะกลายเป็นแบบนี้ห้องทั้งห้องจมดิ่งอยู่ในความเงียบงันชานรงค์ลุกขึ้นยืนไหล่ผอมบางแต่ยังคงรักษาความสงบนิ่งผมแค่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ อย่าตัดสินคนเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือสถานการณ์ของพวกเขาชีวิตมันไม่แน่นอนทุกคนสามารถตกอยู่ในความยากลำบากได้คำพูดของเขาทำให้ทุกคนเงียบงันวิชัยก็มอหัวสีหน้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิดผมขอโทษจริงๆที่ทำไม่ดีกับคุณหลังจากที่ชานรงค์เปิดเผยความจริง ห้องทั้งห้องก็ยังคงจมอยู่ในบรรยากาศที่หนักอึ้งมาลีนั่งลงบนเก้าอี้ สายตาเหม่อลอยราวกับพยายามเรียบเรียงทุกอย่างคำพูดของชานรงค์เหมือนก้อนหินที่ตกลงในใจกระตุ้นความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งวิชัยเดินเข้าไปใกล้ชานรงค์น้ำเสียงสั่นเครือผมไม่รู้จะพูดยังไงเราทำไม่ดีกับคุณผมไม่คู่ควรกับความช่วยเหลือที่ครอบครัวของคุณเคยมอบให้พ่อของผมชานรงค์เพียงส่ายหน้าทุกอย่างมันผ่านไปนานแล้ว ผมไม่เก็บมาคิดแค่หวังว่าคุณจะใช้ชีวิตให้ดีและอย่าปล่อยให้คนที่อ่อนแอว่าต้องทนทุกข์กับความไม่ยุติธรรมเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นวิชัยก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่คุกเข่าลงต่อหน้าชานรงค์ผมขอโทษสำหรับทุกอย่างได้โปรดให้โอกาสผมได้แก้ไขความผิดพลาดการกระทำที่คาดไม่ถึงของวิชัยทำให้มาลีนั่งนิ่งอยู่ไม่ได้ เธอลุกขึ้นยืน ดวงตาแดงก่ำ แล้วคุกเข่าลงข้างๆสามี น้ำเสียงของเธอสะอื้น ฉันผิดเอง ฉันเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ชื่อเสียง โดยไม่รู้ตัวว่าได้ทำร้ายคุณ ขอให้คุณยกโทษให้ฉันเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ชานรงค์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาของเขาฉายแววเศร้า แต่ก็เข้าใจ การให้อภัยเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่สำคัญคือ พวกคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อานันท์ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เดินเข้าไป วางมือบนไหล่ของชานรงค์อย่างเงียบๆ ราวกับคำปลอบโยน ชานรงค์ยิ้มเล็กน้อย ลูบหัว อานันท์เบาๆ ราวกับขอบคุณเด็กน้อยสำหรับความซื่อสัตย์และความกล้าหาญนายตำรวจก็ก้มหัวให้ ชานรงค์น้ำเสียงเคร่งขรึม แต่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ คุณเป็นคนที่น่าเคารพ ผมหวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียน ไม่ใช่แค่สำหรับพวกเขา แต่สำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่ บรรยากาศในห้องดูเหมือนจะคลี่คลายลง เหลือเพียงเสียงถอนหายใจที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ชานรงค์ไม่พูดอะไรอีก เพียงนั่งลงบนเก้าอี้ สายตามองออกไปทางประตูใหญ่ ที่ซึ่งชีวิตภายนอกยังคงดำเนินต่อไป ชานรงค์นั่งนิ่งอยู่นาน สายตายังคงมองออกไปทางประตูคฤหาสน์ราวกับกำลังมองไปยังความทรงจำอันแสนไกล ทั้งห้องยังคงเงียบ ทุกคนดูเหมือนจะรอคอยคำพูดต่อไปจากเขา ในที่สุด ชานรงค์ก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ร่างผอมบางของเขาดูเล็กน้อยท่ามกลางพื้นที่กว้างใหญ่ แต่น้ำเสียงของเขาดังขึ้นอย่างสงบนิ่ง พวกคุณไม่จำเป็นต้องคุกเข่าต่อหน้าผม ชีวิตคนเรา ทุกคนมีช่วงเวลาที่ผิดพลาด สิ่งสำคัญคือ เราจะแก้ไขและใช้ชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไร เขาหันไปมอง วิชัย และมาลี น้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้ง ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อรับอะไร ชีวิตของผมเปลี่ยนไปมากแล้ว ผมแค่หวังว่า จากนี้ไป พวกคุณจะปฏิบัติต่อคนที่ลำบากกว่าอย่างเป็นธรรมและด้วยความเมตตา นั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่พวกคุณสามารถทำได้ ไม่ใช่เพื่อผม แต่เพื่อมโนธรรมของพวกคุณเอง มาลี ร้องไห้ออกมา คุณชัยนรงค์ได้โปรด ให้เราได้ทำอะไรเพื่อคุณ เราไม่สามารถปล่อยให้คุณจากไปแบบนี้ได้ ชานรงค์ สายหน้า ขอบคุณในความหวังดี แต่ผมชินกับชีวิตของผมแล้ว สิ่งที่ผมต้องการ ผมมีพอแล้ว แค่พวกคุณจำสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ นั่นก็เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดแล้ว วิชัย ก้มหน้า น้ำเสียงวิงวอน อย่างน้อย ให้เราพาคุณกลับมาอยู่ที่นี่ ให้เรามีโอกาสได้ดูแลคุณ แต่ชานรงค์เพียงยิ้ม ดวงตาฉายแววสงบนิ่ง ผมไม่ได้เป็นของที่นี่ ทุกคนมีที่ของตัวเอง ที่ของผมอยู่ข้างนอกนั่น ที่ที่ผมมีอิสระ ไม่ถูกผูกมัดด้วยสิ่งหรูหราพวกนี้เขาเดินไปที่ประตูใหญ่ ก่อนจากไป เขาหันกลับมาเป็นครั้งสุดท้าย พูดเบาๆ จงใช้ชีวิต อย่าให้ใครต้องก้มหัวต่อใคร นั่นคือการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ร่างของชานรงค์เล็กลงในแสงยามโพลเพล ผู้คนที่เหลือยังคงยืนมองตาม หัวใจหนักอึ้งด้วยความคิดแสงยามเย็นปกคลุมถนนอันเงียบเหงา ร่างของชานรงค์ค่อยๆลับหายไปหลังแนต้นไม้ ร่างเล็กๆแต่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีนั้น ทำให้ผู้คนที่อยู่ในคฤหาสน์ไม่อาจละสายตา ชานรงค์จากไป แต่คำพูดสุดท้ายของเขาราวกับคำเตือน ฝังลึกอยู่ในใจของทุกคน อานันท์วิ่งออกไปที่ประตูอย่างรวดเร็ว ถือถุงขนมปัง เขาใส่ถุงขนมปังในมือของชานรงค์ก่อนที่เขาจะจากไป ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความชื่นชม ชานรงค์ยิ้มเล็กน้อย ลูบหัตถ์ว่าเด็กน้อย ราวกับคำขอบคุณ การกระทำนั้นเรียบง่าย แต่เพียงพอที่จะบอกทุกอย่างภายในคฤหาสน์วิชัย ยืนนิ่ง สองมือกำแน่น ราวกับเตือนตัวเองถึงบทเรียนราคาแพงที่เขาเพิ่งได้รับ มาลี ยกมือขึ้นปาดน้ำตา สายตามองตามร่างของชานรงค์ที่ลับหายไป ที่มุมหนึ่ง ชานรงค์หยุดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขานั่งลง เปิดถุงผ้ายาง หยิบขนมปังขึ้นมา และยิ้มเล็กน้อย บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย ความสุขปรากฏชัด เมื่อเขามองขึ้นไปยังท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ณวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ บรรยากาศเงียบสงบ แตกต่างจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ชานรงค์ในชุดขาวกำลังนั่งสมาธิอยู่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แววตาของเขาสงบนิ่ง ไร้ซึ่งความกังวล เขาได้ละทิ้งชีวิตทางโลก มุ่งหน้าสู่ทางธรรม แสวงหาความสงบที่แท้จริง เสียงสวดมนต์เบาดังมาจากพระอุโบสถ ผสมผสานกับเสียงระฆัง สร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ ชานรงค์ไม่ได้ร่ำรวย ไม่มีทรัพย์สิน แต่เขามีความสุข ความสุขที่เกิดจากความพอ ความเข้าใจ และการให้อภัย เขาได้พบกับสันติที่แท้จริง สันติภายในที่ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายได้เรื่องราวปิดฉากลงที่นี่ แต่บทเรียนเรื่องความเมตตา ความยุติธรรม และการให้อภัย จะคงอยู่ตลอดไป อย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวที่มีความหมายในชีวิต เรื่องราวของชานรงค์ ชายชราผู้ผ่านความทุกข์ยาก แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งหัวใจที่งดงาม จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เรามองโลกด้วยสายตาที่เห็นอกเห็นใจ และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร มาจากไหน หรือมีสถานะทางสังคมเช่นไรก็ตาม เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่า และสมควรได้รับโอกาส ในการดำเนินชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี บนเส้นทางแห่งความดีงาม เช่นเดียวกับชานรงค์ ผู้ที่แม้จะสูญเสียทุกสิ่ง แต่ไม่เคยสูญเสียหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา และจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง